มาห่มกายมาที่บ้านแม่
อ่ะตบมือลูก
สู้ๆนะคะ
ตัวคน
ยังไง
เปิดแผ่นเอากับมาโลด
แม่หนูรับได้อยู่ปะนะเอาไปลูกเอาไปลูกมีเท่าไหร่ยัดออกไปเลย
เดชะบุญล้นคำ
ฟัง
ได้มาลา
โอ้ยเรามาถือแค้นก็ยังมาอ่าง
ฟังแคนก่อนลูกอาจารย์
เดชะบุญล้นคำ
ไปแล้วลูก
ว่าเป็นอย่างแม่หนูลองสดก็ได้
แค้นอะไรเล่นว่าถึงลูกข่อย
หน้าแรง
เอาเลยลูกแคนเอา
อีนักเลยอ่ะ
เดชะบุญล้นคำ
หมอลำจะได้มาทายไง
อ่ะหนูลำใจพี่แพรวาลูก
บ่ได้เงินเสียงแค้นเลย
แม่ขี้มูกเอาผ้ามาเช็ดให้หน่อย
มาเช็ดหมกมาลูกมาเช็ดหมกมา ข้าวจ้าราม
เศร้าซาเศร้าซาหมูเจ้าแพ้แล้วหมูเจ้ารับบ่ถึงแค้น
เอ้าแคนมาถือผู้ข่อยแหม
แต่แค้นมันก็เป็นขี้หนูนะ
ขี้หนูมันขี้อีกคนละแคนเด้
มึงสิรถมึงสิน้ำขี้ไหนขี้หีเขี้ยว
มันมีอยู่ที่
ลูกผม
อีหลาล้ำขี้หยังลูก
ขี้หัน
ขี้ที่ซุ้มผู้ชายเห็นบ่ได้จ้ะ
ขี้หยังขี้หยัง
ขี้หยังลูก
ขี้หยัง
อย่ามาเด้ออย่ามา
หนูลำขี้หยังสิได้บอกอาจารย์นักดนตรี
ไอ้ช่วยลูกหน่อย
ขี้
ขี้กับ
ลูกขี้หัน
ขี้กับดันเพื่อนลูกคน
แม่นหยังบางหันขี้หันมันเป็นขี้จังไหน
มา
มึงแปลว่าปากกาซิวขี้หันนั่นเป็นอย่างแม่ว่าลูกแปลแม่ฟัง
ขี้หันมันเป็นหยัง
เอ้ยสนิทกับบ่หู
เอาเส้นซี่ซะ
ซ้ำนี่ก็แพ้แล้วล่ะ
มันจะได้ขากันถึงเวทีอยู่ดีหรอ
อย่ามาถอดจังสิมาแข่งข่อยได้จักไดเลย
ย่อมแพ้
ยางความ
ยอมแพ้ซาเจ้าเลยล่ะ
โอ้ยไม่หยังหัวใจบ่อิ่ม
บ่เคยใส่ชุดผู้ชาย
ไปซ้ำนี่มันบ่พอดอกต้องร้องเพลงเลย
เอาดนตรีมาแข่งกันเอาเพลงมวนๆให้พี่
ยกมือเลย
เอาไม่รู้
ผู้ชายก็เหมือนหมดตดบ่เหม็นมีแต่คน ผู้คิดว่าทันแล้ว
บอกแม่สูเป่าหัวให้โลด
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
อย่ามาจังสันจังสี่เขาแม่ก็คิดว่าทันอยู่
หนูจะกินเหรอลูก
สิมาประชันก่อนจะไหนมือนี้มาลองเพลงนี่
ไม่ได้
มาลองเพลงพาลูกมาลองเพลงได้นี่
อันนี้กินไหม
ก่อนจะร้องต้องประชันก่อนกันก่อน อย่ามาวอนแอนอรดี ดีแค่ไหน
สู้กันแล้วทั้งเวที
ดีมากๆสุดท้ายก็วิ่งตามบอยศิริชัย
ไม่ต้อง
บอยของใหญ่แอนอรดี พูดไม่ออกเลย
พ่อจ๋ากับแม่จ๋าพูดอะไรอยู่บนเวที
สู่อย่างอื่นได้บ่ได้อีลาสู้เนี่ย
ของมือใหญ่เท่าไหนกูไม่แคร์จะยอมแพ้กู
อันฟ้า เปิดปองทางถ้าคุณ
สวดสวดเลยพี่น้อง เป็นไหนมูเจ้าอ่อนซ่อนบ่เอาอันนี้อายุ 13 ปีนี่เนี่ยคันมูเจ้ามีเก่งคนนี้เอามาเลย
นี่เด็ก
จัดการเลย
อีหลาอยู่เท่าไหร่ลูก
11 ปี
ขอกำลังใจจากแม่แม่ก่อนอยู่หน้าเวทีขอกำลังใจให้เอาลูกอ่อนสู่หมอลูก
อายุที่แม่แอนขอกำลังใจให้อีหลาด้วยจ้า
ฟังบ่ อีหลีฟังบอกว่าหันครูวนผิดดู
จ้า สวัสดีจ้า
ตกลงเอินกับเคฟมาเป็นเอินกับเคฟมาอย่าง ถ้าสองคนนี้ไม่ขึ้นมาเงินไม่ออก จริง ไม่รู้เลย
อันนั้นป้อนแล้วนะอันนั้นป้อนแล้วโอ้ย อ้า